สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ใน channel YouTube ณัฐกิจแต่งไทยครับ มาไม่ได้เจอกันมาเกือบหนึ่งอาทิตย์แล้วนะครับ ก็วันนี้บอกไว้ก่อนเลยว่า สิ่งที่จะพูดต่อไปเนี่ย คนที่ชอบ Activity นะครับ หรือว่าคนที่ชอบแบบอะไรที่เป็นสปอร์ตสปอร์ตหรือว่าคนที่ชอบกีฬา tennis เนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เนี่ย มันจะเป็นอะไรที่แบบว่าช่วยเสริมบุคลิกภาพหรือว่าเติมเต็มในวันที่มี activity หรือว่าวันนั้นๆของคุณได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยครับ โอเค ก่อนที่จะไปเล่าหรือไปฟังพร้อมๆกันเนี่ยนะครับ ฝากทุกคนกด subscribe ก่อนนะ แล้วก็กดไลค์ไว้ก่อนเลยก็ได้ คอมเมนต์ไว้ก่อนเลยก็ได้ หรือแชร์ไว้ก่อนเลยก็ได้นะครับ จะได้เป็นการแบ่งปันนะครับให้เพื่อนๆนะครับ อีกหลายๆคนของเราได้รู้ว่า ผมทำ channel แบบนี้อยู่เป็น channel ที่สำหรับคนที่ชอบดูแลตัวเอง ชอบการแต่งตัว ชอบการท่องเที่ยวแบบผู้ชายผู้ชายนะครับ ก็จะได้เอาไว้แบ่งปันกันดู โอเค ตอนนี้ก็หลายๆคนน่าจะเริ่มกดไลค์แล้วนะ โอเค งั้นถ้าพร้อมแล้วนะครับ ไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่า ไป อีกนิดนึงครับ อยากบอกไว้ว่านอกจากคนที่ชอบสปอร์ต ชอบการออกกำลังกาย หรือว่าชอบกีฬา tennis แล้วเนี่ย คนที่ชอบแบรนด์ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานอย่างแบรนด์จากฝรั่งเศสเนี่ย เออ ไม่ควรพลาดนะครับ มาแล้วครับ ไอเทมอยู่ในมือผมแล้ว เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันว่าคืออะไร และนี่ก็คือ Lacoste นะครับ เป็นตัวรุ่นใหม่ของเขาเลย ชื่อว่ารุ่น Match Point นะครับ โอ้ หน้าตาเท่มากๆเลย บอกเลยว่าคนที่ชอบแบบน้ำหอมที่เป็นแบบกลิ่นมีความเป็น wood wood เนี่ย รวมถึงผมเองด้วยเนี่ย ไม่ควรพลาดเลย เดี๋ยวเราจะมาเล่าพร้อมๆกันนะทีละอย่างเลยก็คือตั้งแต่ไอเดียคร่าวๆนะครับ ที่ทำให้เกิดน้ำหอมมันตัวนี้ออกมา แล้วก็ถัดมาเป็นส่วนผสม แล้วก็ลำดับสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของเอ่อเอกลักษณ์ต่างๆ รูปทรงรวมถึงการแต่งกายนะครับ ให้เหมาะสมกับการใช้น้ำหอมขวดนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ แบบเร็วๆ จะได้ไม่ต้องเสียเวลากันไป โอเคครับสำหรับแรงบันดาลใจนะครับ ในการสร้างน้ำหอม Lacoste Match Point นะครับ ตัวนี้เอาใหม่ออกเสียงใหม่ ในการสร้าง Lacoste Match Point นะครับ ตัวนี้ขึ้นมา ก็หนึ่งเลยเป็นการทำขึ้นมาเพื่อระลึกถึงเรเน่ Lacoste นะครับ ผู้ก่อตั้งแบรนด์ แล้วก็เอ่อเป็นการ remind ถึงตัวประวัติศาสตร์ของแบรนด์ด้วย เพราะว่าต้นกำเนิดของแบรนด์ Lacoste เนี่ยก็คือกำเนิดมาจากกีฬา tennis นั่นเองก็เลยถือเป็นการเฉลิมฉลองให้กับทั้งสองสิ่งนี้นะครับ ก็เลยกำเนิดเกิดมาเป็น Lacoste Match Point นะครับทำไมเขาถึงต้องเลือกคำว่า Match Point คืออย่างที่แบบขออนุญาตวางก่อน อย่างที่แบบว่าเรารู้กันดีเลย ในกีฬา tennis เนี่ย ลูกที่เป็นลูกตัดสินที่จะจบเกมการแข่งขัน จะดูว่าใครชนะหรือแพ้เนี่ยก็คือเขาเรียกว่าลูก match point นะครับ ซึ่ง เขาก็ให้คำนิยามว่ามันเปรียบคล้ายกับชีวิตของคนเรา ยังไง ก็เหมือนกับว่า ชีวิตของคนเราเนี่ยกับกีฬาเนี่ยมันคล้ายกันตรงที่เวลาที่เราจะ ไปให้ถึงเป้าหมายให้ถึงเส้นชัยเนี่ย สิ่งที่เราต้องใช้ก็คือความแน่วแน่ ความตั้งใจ สมาธิ แล้วก็ไหวพริบในการตัดสินใจชั่วขณะ เออ ฟังแล้วก็เก็ตนะ เหมือนกับว่าการที่จะพาชีวิตให้เราไปในทางที่ดีขึ้นหรือว่าแบบไปที่ มัน พาไปสู่ความสำเร็จอะมันต้องเลือกการตัดสินใจ คือแบบชั่ววินาทีเดียวที่เราเลือกเดินทางสองทางเนี่ย ผลลัพธ์ปลายทางมันก็ไม่เหมือนกันแล้ว เช่นเดียวกับ tennis นะครับ แบบ เวลาการตีโต้กันเนี่ย มันมีเวลาตัดสินใจแค่แบบวิแทบไม่ถึงเสี้ยววินาทีที่จะแบบเลือก แล้วการเลือกเหล่านั้นมันก็นำมาซึ่งแบบ ผลลัพธ์แพ้หรือชนะเลยก็ว่าได้ ก็เป็นไอเดียที่ดีนะครับ ที่ทำให้เกิดเป็น Lacoste Match Point นี่ครับ ขึ้นมา เออ กลับมาดูกันอีกที นั่นแหละ ก็ จบไปแล้วสำหรับการ review ในรูปแบบของ key idea ในการทำนะครับ ทีนี้เราจะมาพูดถึงตัวส่วนผสมของ เจ้า Lacoste Match Point กันบ้างนะครับ เอาอีกแล้วลิ้นชอบพัน Lacoste Match Point นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ที่ทำให้มีเสน่ห์ แล้วผมอ่ะถึงต้องบอกครับ ทุกคนว่ามันเหมาะกับคนที่ชอบแบบแต่งตัวแนวสปอร์ต คนที่ชอบ activity กีฬา หรือว่าคนที่ ชอบอะไรที่เป็น กีฬา tennis อ่า ก็เรามาเริ่มฟังกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ ตัวแรกนะครับที่เปิดมาก็คือเรียกว่า Top Note หรือว่า Head Note นะครับสำหรับ Lacoste Match Point ตัวนี้นะครับ ก็เปิดมาด้วยเป็นก็ส่วนผสมจากเครื่องเทศเลย ก็มาด้วย Greek basil นะครับ หรือว่าเป็นโหระพากรีกของเรานั่นเองนะครับ ที่อยู่ใน หมวดของตัวพืชที่เป็นเครื่องเทศนะ แล้วก็ตามมาด้วย pepper ถ้าจำไม่ผิด ชัวร์เป็น pink pepper นะครับ คือตัวเนี้ยเขาว่ากันว่าเวลาที่เราออกไปที่แดด หรือว่ามี activity ต่างๆเนี่ย มันจะทำให้เรารู้สึกแบบเจอแดดแล้วไม่เพลีย เจอแดดแล้วสู้ เจอแดดแล้วแบบ กระปรี้กระเปร่าแล้วแบบว่าเออมี energy อะไรแบบนั้น ผมก็ว่าดีนะ เพราะว่า อย่างที่เวลาเราออกไปข้างนอกไปเจอแดดแดดบ้านเราทุกคนก็รู้อยู่ว่ามันเป็นยังไงใช่ไหมครับ จากเราแบบเจอแดดเราจะรู้สึกเพลียอ่ะพอฉีดมีกลิ่นของ pepper ขึ้นมาหรือว่าแบบเครื่องเทศมันก็อาจจะกระตุ้นให้เรารู้สึกว่าแบบ เฮ้ยเดี๋ยววันนั้นไม่ได้แย่นะ มันมีกลิ่นที่ทำให้ ร่างกายเรารู้สึกได้ว่า เออ มัน fresh มันสู้ มัน happy ผมว่าอันนี้ก็ work อ่ะก็จบไปสำหรับตัว head note หรือว่า top note นะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัว base note เฮ้ย ไม่ใช่ ผิด เป็น heart note แหม นิดเดียว พลาดนิดเดียว โอเคสำหรับ Heart Note นะครับ ก็มาในแบบความรู้สึกของเป็น aromatic ของแบบ floral หน่อยๆนะครับ เพราะว่าเขาใช้ส่วนผสมนะครับ เป็นตัวดอก gentian หรือว่าดอกหลีด ดอกหลีดนี่ก็คือ เป็นดอกไม้ที่เป็นตัวตั้งต้นในการเอามาทำยา ป้ายสีม่วงใส่ลิ้นเด็กอะไรตอนนั้น ที่เราแบบเด็กๆทุกคนน่าจะเคยใช้กันนะครับ ก็ประมาณนั้นแล้วก็บวกกับตัว aromatic นะครับ เป็นกลิ่นของน้ำมันหอมระเหยนะครับ ของ clary sage นะครับ ก็ พอมันรวมกันแล้วเนี่ย มันมีความแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะความแบบเครื่องเทศทำมารวมกับกลิ่น aromatic อันนี้ผมว่ามันก็ work เพราะว่ามันจะทำให้มีความรู้สึกแบบ มันหอมอะแน่นอน แล้วก็มีความสดชื่นเนาะมีความแบบกระตุ้นให้แบบกระปรี้กระเปร่าเวลาเจอแดดแล้วก็มีการ relax จากเอ่อ ตัว อืมอโรมาเอออโรมามันก็ทำให้รู้สึกผ่อนคลายได้อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าอโรมาเนี่ยเป็นอะไรที่ทำให้แบบคลายเครียดผมว่ามันก็เริ่มลงตัวกันได้อย่างดีแล้วนะ แต่เท่านั้นยังไม่พอเพราะเราจะมาพูดถึงตัว เอ่อ ช่วยคิดหน่อย TikTok อ่ะ base note ครับ โอเค ก็มาถึงตัว base note นี่แหละเป็นกิมมิคแล้วก็เป็นสิ่งที่ผม happy มากๆกับน้ำหอม Lacoste Match Point ตัวนี้นะครับ เพราะว่าเขาใช้เป็นแบบว่า vetiver นะครับ หรือว่าหญ้าแฝกนะครับ แล้วก็รวมกับไม้แคชเมียร์นะครับ ทั้งสองอย่างเนี่ยอย่างที่เรารู้กันเลยมันก็คือเป็น กลิ่นของพันธุ์แมกไม้พันธุ์ wood มันจะให้ความรู้สึกที่เป็นแบบกลิ่นดินกลิ่น ปลา หญ้าไม้อะไรแบบนี้ซึ่งสำหรับน้ำหอมที่เป็นน้ำหอมของผู้ชายนะครับ มันก็จะดีเพราะมันทำให้เรารู้สึกว่าอบอุ่นมีความแบบ ซับซ้อนนิดหน่อย คือกลิ่นมันแบบเย้ายวนทำให้รู้สึกว่าเออคนนี้แบบรู้สึกน่าเข้าหาอะไรอย่างนั้น อีกทั้งเมื่อทั้งหมดเนี่ยมารวมกันมานะครับ กลายเป็น ส่วนผสมที่อยู่ในขวดเดียวกันอ่ะมันก็ทำให้กลายเป็นความรู้สึกที่ มีความหรูหราขึ้นมาด้วยพอมัน blend กันไปแล้วอย่างลงตัวเนี่ยนะครับ ก็โอเค ต่อมาเราก็จะไปพูดถึง รูปทรงภายนอกบ้าง เพราะว่าจะไม่พูดถึงเลยก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขาตั้งใจออกแบบมาให้เป็น เอกลักษณ์ในสำหรับคอลเลกชันหรือว่าสำหรับรุ่นนี้โดยเฉพาะเลย หลายคนนะก็จะเห็นว่ามันมี ลูก tennis อยู่ในมือผมด้วยอันนั้นเป็นสิ่งหนึ่งเพราะว่าผมต้องการแสดงให้เห็นว่ามันเกี่ยวข้องกันยังไง เดี๋ยวเรามาเริ่มดูพร้อมๆกันนะครับ ก็ นี่เลย สำหรับตัวขวดอะ เดี๋ยวก่อนนะ ผมจะลองเข้าไปดูใกล้ๆนะให้กล้องซูมนิดหน่อย อ่าโอเค ตรงนี้ชัดเลยครับ ที่ฝาขวดทุกคนเห็นใช่ไหมครับว่า มันจะเป็นทรงแบบนี้อ่ะมีตา จระเข้ ของ Lacoste นะครับ นี่คือสิ่งที่ผมอยากให้เห็น กำลังหาแบบหลบแสงกันอ่ะ เห็นแล้วตรงเนี้ยคุ้นเลยใช่ไหมครับว่ามันเกี่ยวกับ tennis ยังไงคือ อ่ะบางคนที่อาจจะยังไม่เคยเห็นแบบว่าจริงๆจังๆนะก็อธิบายให้ฟังว่าอันนี้มันจะดูแล้วก็เหมือนกับ ตัวด้ามจับของ tennis นะเหมือนเลยใช่ไหมครับเพราะว่าเวลาที่เรา จะใช้ไม้ tennis เนี่ยก็คือเขาจะต้องมีการพัน น่าจะเป็นพันยาง อันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับ แต่มันมีวัสดุที่พันอยู่ตรงไม้เพื่อที่ให้จับแบบถนัด นี่ <laughs> มันจะเป็นแบบนี้ อ่า ข้างบนก็จะเป็นเน็ต ฟาบ ฟาบ อะไรแบบนี้ อ่ะ เลิกเล่นก่อน ก็ประมาณนี้ครับ เป็นการออกแบบรูปทรงที่ทำออกมาได้อย่างแบบ น่ารักแล้วก็ดูมีเสน่ห์มากๆเลย แล้วนอกจากนั้นก็ ขวดแก้วเนี่ย เห็นไหม สีข้างในเป็นสีเขียวเลย นี่เขามีที่มานะครับ ก็คือ เขาต้องการสื่อถึงเจ้าสีเขียวที่เป็นตัวจระเข้ของแบรนด์ Lacoste นั่นเองก็คือ เออเขาตั้งใจทำออกมาจริงๆ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้กำลังหลบเหลี่ยมฟับฟับ นี่ เคยเห็นไหมอ่ะอ่ะเข้าไปใกล้อีกนิดหนึ่ง นะครับ แดดมันส่องเข้ามาต้องหามุมนิดหนึ่ง อ่ะ นี่ ตรงนี้เลยเห็นไหมที่มันเป็นนูนๆขึ้นมา อันนี้คือเป็นส่วนเว้าโค้งของลูก tennis นะครับเนี่ย เห็นไหม ตรงนี้อาจจะไม่ค่อยชัดนะ แต่ว่าตรงนี้ชัดเพราะว่ามันน่ารักดี นี่ เหมือนเลยนะครับ นี่นี่หันให้ดู เป๊ะเลย นี่ เป๊ะเลย เห็นไหม อ่า ก็ถือเป็น ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่ารักแล้วก็ดูแบบ มีเสน่ห์สำหรับตัว Lacoste Match Point ตัวนี้นะครับ ผมว่าใครที่เล่น tennis เนี่ย น่าจะ work เลย โอเค ก็ เก็บไปก่อน เพราะว่า part ต่อไปเราจะมาพูดถึงวิธีการฉีดเออวิธีการ สวมใส่นะครับ หรือว่าแต่งตัวว่ามันจะออกมา เป็นไปในทางไหนบ้าง อันนี้ก็แบบคร่าวๆแล้วกันนะครับ อย่างที่รู้กันว่าด้วยกลิ่นของเจ้าตัว Lacoste Match Point เนี่ยนะครับ ก็คือเป็นน้ำหอมที่ให้ความรู้สึกสดชื่นหรือว่าแบบออกไปทางความสปอร์ตสปอร์ตหน่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมาตั้งตีความกันว่าความสปอร์ตที่จะใส่ แล้วฉีดน้ำหอมตัวเนี้ยมันจะออกไปทาง look ไหนได้บ้าง อ่ะ ก่อนอื่นเลยผมว่าสิ่งที่เป็นไปได้แบบชัวร์ที่สุดเลยก็คือวันที่เรามี activity หรือไปออกกำลังกายกลางแจ้งนะครับ จะตี tennis ก็ได้หรือว่าแบบไป เดิน chill เดินเล่นในสวนสาธารณะอะไรแบบนี้นะครับ ก็สามารถฉีดได้หมดเลยเพราะว่าเอาอยู่เออ แล้วก็ วันที่เราแต่งตัวขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ยังคงมีแบบความเป็นอีเวนต์ กลางวันก็สามารถใส่ได้นะครับ วันที่เราใส่เสื้อยืดโปโลหรือเสื้อเชิ้ตโปโลแบบนี้ก็ได้ที่แบบยังไม่ได้ดู formal มากๆ ผมว่าลุคนี้ก็เอาอยู่แล้วก็ให้ความรู้สึกสดชื่นได้ทั้งกับเราและคนที่อยู่ข้างๆเรานะครับ หรือจะเป็นวันที่ทางการขึ้นมาหน่อย ผมว่าก็ยังได้ ยังใส่เป็นแบบ blazer ได้อยู่นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ลุคที่เป็นแบบ formal ใส่สูทใส่ทักซิโดอะไรแบบนั้น ผมว่าก็ถ้าไม่ใช่แบบนั้นเนี่ย ตัวนี้นี่ work มากๆเลยนะครับ แล้วก็สามารถฉีดไปเป็นแบบ daily use ได้ใช้ทุกๆวันได้ เพราะว่ากลิ่นอันนี้ก็เป็นลืมบอกเป็น อี ดี ที นะ ก็กลิ่นแบบ โอเคเลยล่ะ เออ อยู่ในที่ทำงานก็ยังได้ เออ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เราจะพูดถึงอะไรกันอีกนะ ติ๊กตอกติ๊กตอกอ้อ พูดมาทั้งหมดแล้วทั้งภายในภายนอกไอเดียที่มานะครับ ทีนี้เราจะมาพูดถึงส่วนของ ตัวราคากันบ้าง ทีนี้ราคาเนี่ยนะผมก็ เห็นอยู่ว่ามันจะมีทั้งหมด สาม แบบก็มี สามสิบ ห้าสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะครับ สามสิบ มิลลิลิตร เป็น สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ ห้าสิบ มิลลิลิตร เป็น สามพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ตัว หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ก็คืออยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาท มีทั้งหมด สาม ขนาดนะครับ ใครที่อยากลองไป test กลิ่นหรือว่าอยากลองซื้อนะครับ เก็บมานะ จะใช้หรือจะแบบสะสม ผมว่าก็น่ารักดี เอาอยู่หมดนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งน้ำหอมนะครับ ที่ควรค่าแก่การมีทั้งสายสปอร์ตและคนที่ชอบสาย wood wood นะครับ ควรจะไม่พลาดเลยสำหรับน้ำหอมตัวนี้นะครับ โอเค ก็วันนี้หมดไปแล้ว พูดกันไปหมดแล้วนะครับ ก็ ฝากกันนิดนึงอีกนิดหนึ่งสำหรับช่องณัฐกิจแต่งไทยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับติดตามไว้จะได้เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ในการทำแล้วก็หาอะไรมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกนะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็มีอะไรอีกเยอะแยะเลยที่จะเล่าให้ฟังนะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ลาไปก่อนอ่ะอีกนิดนึง ครั้งหน้านะครับ ผมยังติดทุกคนอยู่จะเป็นคอนเทนต์ตอนนี้ก็คือกำลังจะเรียบร้อยแล้วแหละ เป็นคอนเทนต์ที่จะพูดถึงการใส่กางเกงยังไงนะครับ ให้พรางหุ่นให้เราดูสลิมขึ้นดูหุ่นดีขึ้นขายาวขึ้นนะครับ ก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับ กับ คลิปหน้าที่จะมาถึงนี้นะครับ ยังไงก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้มีความสุขนะครับ ในวันพักผ่อนแล้วก็เที่ยวกันอย่างปลอดภัย safe safe ระวังกันด้วย โอเค วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ